สวัสดีค่ะ เจอกันหลังวันหวยออก เป็นจั่งใดน้อพี่น้องค่ะ ป้ากุลคอหักไปคือกันค่ะ ฝันบ่แม่นค่ะ ฝันบ่แม่น ฝันบ่แม่นเลย การปู่ลึกลับน่ะค่ะ ปู่ลึกลับเพิ่นฝันที่ว่าฝัน ฝันที่สองที่ว่าเห็นพระหลายหลายน่ะค่ะ เพิ่นตีเป็นแปดแปด มันก็เป็นแปดเจ็ดเนาะค่ะ แปดเจ็ด เพิ่นตีแปด แปดแปดกับแปดหนึ่ง จั่งซั้น แต่ว่าแปดแปดมันออกแล้วมันเลยเป็นแปดเจ็ดบ่ นี่ล่ะ นี่ล่ะเพิ่นฝันเพิ่นก็ใกล้เคียง มันสิเป็น นี่ล่ะใกล้เคียงกันแล้วล่ะค่ะ ถ้าเพิ่นฝันน่ะค่ะ อืม เพิ่นก็ว่า อู้ย สิเอาอีกอยู่บ่ว่าซั้น คือบ่เข้าแท้ว่าซั้นว่า เอ้า มันก็ใกล้เคียงอยู่เดะปู่ ก็เลยว่าจั่งซี้ มันใกล้เคียงอยู่เดะ ก็เลยว่า ป้ากุลก็เลยว่าจั่งซี้ เอาคือเก่านั่นล่ะ เอามาเป็นแนวทางคือเก่านั่นล่ะซั้นดอก ผู้ใดเพิ่นมักเพิ่นก็สิ อะ เฮ็ดเอาล่ะติ ก็เลยว่าจั่งซี้ ป้ากุลว่าค่ะ อืม คันเอาก็สิให้ว่าซั้น <laughs> ค่ะ มื้อนี้ก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้าน แต่ว่าก็สิได้มาอีกวันที่ยี่สิบห้ามาอีกค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกมาอีกค่ะ เพราะว่ามาเมียธุระค่ะ เขาเจ้าโทรมาซื้อเสื้อ ก็เลยสิเมือขายเสื้อ พอได้ค่าเที่ยวค่ารถ <laughs> เขาเจ้า อือฮึ เขาเจ้าโทรมาก็เปิดเทอมแล้วครู พวกครูน่ะค่ะ มันเปิดเทอมแล้วเพิ่นสิหาเสื้อผ้าใส่ใหม่ติค่ะ ก็เลย เพิ่นก็เลยโทรมาบอก เพิ่นมาโทรมาบอกมื้อใดมาบอกแหน่เด้อว่าซั้นก็เลยฟ้าวเมือค่ะ จั่งสิได้เมือหว่านข้าวหว่านหยัง ห่าไปเบิ่งนาก่อน คันได้หว่านข้าวก็สิหว่านค่ะ คือสิหว่านบ่ได้ดอก แต่ว่าฝากเขาเจ้าตกกล้าไว้ให้อยู่ค่ะ ฝากเขาเจ้าตกกล้าไว้ให้อยู่ ตกกล้าก็สิหาจ้างคนดำล่ะ ดำห่างห่างเอา บ่ดำถี่ก็ได้ดอก นาลุ่มค่ะ หักคอไปป้ากุลก็ฝันว่าคนมากินข้าว เออ ข้าวเพิ่นว่าข้าวมันก็เป็นเก้าหั้นตั่วป้าว่าซั้นว่า อือ อือ มันก็ คันมันเลขออกมาแล้วมันตีถูกเนาะค่ะ คันเลขออกมาแล้วมันน่ะตีถูก เอา เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ สู้ต่อตั่วเรา <laughs> มันได้ มันได้เลี่ยงเส้นทางนี้แล้วค่ะ มันได้เลี่ยงเส้นทางนี้แล้ว เลิกบ่ได้ดอก เลิกได้แค่งวดเดียวเท่านั้นล่ะ งวดต่อไปก็ซื้อได้อีกคือเก่าค่ะ งวด แต่งวดเดียวก็ยังสิเลิกบ่ได้อยู่ คัน คันคือใกล้มื้อ อั่น หวยสิ หวยสิออก เป็นก้นร้อนค่ะ เป็นก้นร้อนอยาก อยากซื้อค่ะ <chuckles> อือ คนมี เบิ่งคนมีโชคเพิ่นก็ สำนักเพิ่นไปถ่ายเพิ่นก็เข้าหลายอยู่เนาะค่ะ เลข เลขเก้าศูนย์ เลขเก้าศูนย์มัน มันดัง เก้าหนึ่งเก้าศูนย์นี่มันดังค่ะ แต่ว่าคนถูก คนถูกหลาย ร้อนแต่เช้ามื้อนี้ มื้อวานนี้ก็ร้อนแต่เช้าจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็ฝน ช่วงสายสายมาก็ฝนตก ฝนตกหมดมื้อมื้อวานนี้ ค่ะ แต่ว่าช่วงเช้าจั่งซี้ร้อน แดดจั่งซี้ล่ะ มื้อวานก็ดาย ค่ะ ออกมานั่งเว้าอยู่ข้างนอกหลานแซว มีหลานก็เป็นจั่งหนึ่งค่ะ ก็บ่เหงาค่ะ บ่เหงาแต่ว่ามันบ่มีงานเฮ็ดค่ะ บ่มีงานเฮ็ด บ่คืออยู่บ้าน อยู่บ้านก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก็เฮ็ดได้ค่ะ อยู่นี่มีแต่กินกับนอนกับเล่นกับหลานเท่านั้นค่ะ บ่มีแนวเฮ็ดค่ะ ก็เลย อือ เขาเจ้าโทรมาก็เลยได้โอกาส ได้โอกาสสิเมือ เมือแล้วก็สิมาอีกคือเก่า เพราะว่าหาหมอวันที่ยี่สิบแปดอีกคือเก่าค่ะ หาหมอก็หาเรื่อยเรื่อยค่ะ ยี่ หาหมอยี่สิบแปดแล้วก็สิบแปดอีกก็หาอีกค่ะ หมอคนละโรงบาลค่ะ โรงบาลบางละมุงกับโรงบาลศูนย์มะเร็ง แล้วก็ชลบุรีค่ะ ก็เลยต้อง ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ล่ะ ค่ะ เลขใจบุญเพิ่นก็จักเข้าบ่เข้าค่ะ เห็นเพิ่นไลฟ์อยู่ก็ได้เบิ่งน้อยน้อยหนึ่งค่ะ ของใจบุญก็ดาย ไปก็สิ รึสิหมั่นไปหาถ่ายคลิปนำคนมีโชคอีกก็บ่จักดอก ป้าก็ดาย เฮ็ดหยังก็บ่พอสิเป็นหยังอะค่ะ เศรษฐกิจก็ เสื้อผ้าก็ขายบ่ดีค่ะ คนจ้างเขาก็บ่อยากจ้างหลาย อันนั้นเฮ็ดของเราไปก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนี่ล่ะ คนมาซื้อก็สั่งค่ะ ถ้าอยากสั่งป้าก็สั่งเด้อ คำซาให้ ให้มีเงินเที่ยวไปเที่ยวมาแหน่ <chuckles> อืม ขายบ่แพงดอก ป้ากุนขายบ่แพง อันนี้สิเฮ็ดเป็นชุดขายดอกค่ะ เฮ็ดเป็นชุดคนมีอายุเรานี่ล่ะขาย วัยรุ่นก็ อายุน้อยกว่านี้ก็ใส่ได้ค่ะ เฮ็ดเสื้อสบายสบายใส่ค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยนี่ล่ะ ผ้ามันบ่อึดดอกอยู่บ้าน เผาคนก็ได้พู้นล่ะ อืม มื้อนี้หลานหยุดโรงเรียน วันเสาร์ค่ะ มื้อนี้วันเสาร์ หยุดโรงเรียนก็เลยได้มานั่งเว้าอยู่ข้างนอก จักสิเว้าหยังจั่งสิได้เวลาเนาะค่ะ จั่งสิได้เวลาสิบนาทีคือเพิ่น จักสิเว้าหยังแหน่ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ก็ ผู้จะใช้เพิ่นก็สิได้อยู่ล่ะ อืม ผู้ได้เพิ่น ผู้มีโชคเพิ่นก็ได้ อืม เลขของ อั่น ลุงนอนนาก็ใกล้เคียงอยู่เนาะค่ะ เพิ่นฝัน เพิ่นฝันเห็นในพวกในหลวงพวกนั้นน่ะ ในหลวง พระราชินีห้อยพระ พระ พระพันปีค่ะ ปกติมันก็เป็นแปด แปดเก้า แปดเจ็ดนี่ล่ะ แปดเก้า แปดเจ็ดนี่ล่ะ บางคนเพิ่นก็ถูกคือกัน เพิ่นก็เข้าอยู่ เพิ่นก็ตี อือ กลับเมือบ้านก็สิได้เมียถ่ายนำไร่นำนาหมู่นั้นล่ะ วิถีชีวิตของป้ากุนแต่ละมื้อละวันน่ะค่ะ บ่มีคอนเทนต์คอนเทินต์นำหมู่ดอก คอนเทนต์ก็บ่ได้ไปหาเฮ็ดคือเพิ่น ถ่ายวิถีชีวิตเจ้าของนี่ล่ะ ไปอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เจอได้พบกันค่ะ บางคนเพิ่นก็ทักมาอยู่ โอ้ เล่นกับหลานเป็นตาสนุกเนาะป้า สนุกอยู่ค่ะ สนุกจน นอน กินแล้วก็นอนจนคร้านค่ะ อืม เพิ่นเป็นคนขี้คร้านพู้นน่ะ อยู่บ้านมันก็บ่ได้นอนเนาะ อยู่บ้านบ่ได้นอนวันจักเที่ยเนาะ ค่ะ อยู่พี้มีแต่กินกับนอนค่ะ อืม คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ ค่ะ อืม เรา เราก็สู้กันต่อเนาะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ